สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หนูจะมากล่าวสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะคะ ถ้าโควิด สิบเก้า ยังไม่แรง ทุกคนก็ต้องป้องกันตัวเองเหมือนเดิมนะคะ ครั้งที่สองก็ยังเบาๆเหมือนครั้งที่หนึ่งนะคะ แต่เนี่ยครั้งที่สามแล้ว มันแรงมาก ทุกคนต้องล้างมือให้บ่อยๆ ฉีดเจลแอลกอฮอล์ เช็ดมือ แล้วก็ใส่แมส ร้านที่ไม่ใช่เป็นร้านขายของก็ต้องใส่แมสนะคะ ยิ่งมีแอร์ บ้านที่มีแอร์ หนูบอกเลยว่าโควิดมันชอบเข้าไปอยู่ในอากาศอากาศชื้น อ่ะขอโทษค่ะ หนูขอโทษจริงๆนะคะ ขอพูดต่อเลยนะคะ อากาศชื้น อากาศเย็นๆเนี่ย โควิดเนี่ย ยิ่งมากันเยอะมากๆ เขาอยู่ในอาการแบบชื้นๆ เย็นๆ บ้านเรามีแอร์ เราต้องใส่แมสด้วยนะ ถ้าบ้านไหนเป็นร้านเหมือนร้านหนูเนี่ย ร้านขายของ ต้องป้องกันไว้ดีๆ ล้างมือไว้ ให้ ให้ บ่อยๆเลย ฉีดเจลแอลกอฮอล์ คราวนี้ เพื่อนๆรู้ยังคะ ว่าสถานการณ์โควิดเนี่ย มันน่ากลัวแค่ไหน มันสามารถติดถึงชีวิตได้เลยนะคะ ทุกคนเพื่อนๆรู้ยังคะ ต้องใส่แมสตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าเราจะออกไปไหนเนี่ย เราก็ต้องใส่แมสเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนอย่าลืมใส่แมสกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ